สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีรถอีกหนึ่งคันนำมาเสนอ เป็นรถ HONDA JAZZ 1.5 ตัว V สีเงินปี 2014 ราคานะครับอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับผม รถคันนี้นะครับมีรูปโฉมที่สวยงามนะครับผมน่าใช้มากๆเลยนะครับผมและยังมาพร้อมกับไฟคู่หน้านะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ ช่วยในเรื่องส่องสว่างได้ดีเยี่ยมนะครับในเวลากลางคืน กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะครับ ตัดกับตัวรถนะครับ ดูสวยงาม ด้านล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 15 นะครับผม ตรงบังโคลนก็ยังมีไฟเลี้ยวติดนะครับ ช่วยในเรื่องการเลี้ยวนะครับ ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมพารับชมภายในนะครับ ภายในนะครับผม เป็นเบาะผ้าสองสีนะครับ สีน้ำเงินและสีดำนะครับผมตัดกันดูสวยงามนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เครื่องเล่นเป็นแบบเครื่องเล่น CD MP3 นะครับผมสามารถเล่น USB ก็ได้ พวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับผมมี multi function บนพวงมาลัยด้วยนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับผม ด้านหลังนะครับผม ดูกว้างขวางนะครับผมนั่งสะดวกสบายเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับยังสามารถพับเบาะนะครับ เก็บลงมาได้นะครับ ช่วยในการบรรทุกของให้มากยิ่งขึ้นครับผม ด้านหลังนะครับ ตรงกันชนนะครับ มีเซ็นเซอร์ถึง 4 จุดเลยนะครับคันนี้นะครับผมช่วยในเรื่องการถอยได้ดีเยี่ยมครับผม รถคันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ เพียง 7,200 บาทนะครับ ยอดจัดของกสิกรจัดได้เต็มเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาชมและทดลองขับกันได้นะครับ สวัสดีครับ